อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูหลายคนเขาพูดตรงกันนะ
ใช่ฉะนั้นคุณผู้ชมครับเราแคปคอมเมนต์มาให้แล้วไปดูคอมเมนต์คุณครูที่อัดอั้นตันใจกันทั่วประเทศ
กับสตง
กับสตงคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราลองมาเลือกดูกัน
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินฮะ
ครับผม
ใบเสร็จ8 บาทไม่มีเลขเสียภาษีไล่ถามไล่บี้เขาลายเซ็นใบสำคัญรับเงินหางสอเสือสั้นกว่าในสำเนาบัตรไม่ผ่าน เก้าอี้ตัวละเกือบแสนบอกไม่แพงเกินจริงตึก 2,000 ล้านขยายสัญญาไม่รู้กี่รอบบอกทำตามระเบียบราชการค่ะคนด
โอ้โห
ี เป็นชั้นเนี่ยไม่กล้าไปออดิตใครนะอายคนยกเว้นหน้าด้านหน้าทนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เป็นกำลังใจอ่ะ
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ ดีค่ะ
ดีค่ะ
เก้าอี้ตัวเท่าไหร่นะ
90,000 กว่า
90,000 กว่า
คือแบบ
เป็นกำลังใจอ่ะ
มึงอะไรวะ
คุณครูคนต่อไป ใครเป็นกรรมการกำหนดราคากลางเก้าอี้คะครูพัสดุฝากถาม
ตอบกูหน่อย
อีเรื่องเก้าอี้เนี่ยมึงยันชาติหน้า
ตอบกูหน่อย
อุ้ย นี่คือภาพจำคุณเขาเห็นหน้าคุณเวลาเดินไปไหนเขาจะถามว่าวันนี้เพิ่งลุกจากเก้าอี้ตัวไหนมาเหรอจริงๆ
เออ
ตูดเป็นไงบ้าง
ตูดเป็นไงอ้าวอันนี้อะไรมาไล่บี้ถามหาเครื่องตัดหญ้าที่ลงทะเบียนครุภัณฑ์ไว้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วต้องหามาแสดงให้ได้ไม่งั้นถือว่าทุจริตแจ้งว่าพังก็ไม่ได้เพราะครูพัสดุคนเก่าไม่ได้แทงออกว่าชำรุดกรรมของพัสดุที่มาใหม่จะไปตามหาจากไหนหาไม่เจอก็จะถูกยัดคดีทุจริตแล้วมันเรื่องอะไรของครูที่ต้องมาพลิกแผ่นดินตามหาเศษเหล็กที่ชำรุด #RIP สตงสตงที่แปลว่าโอ้โห
โอ้
นี่แล้วก็มีคนมาพิมพ์ต่อนะครับโดนเหมือนกันครับให้หาเก้าอี้พลาสติกที่ซื้อมา15 ปีที่แล้ว10 ตัวไม่รู้หายไปไหนจะเป็นจะตายนี่ก็เพิ่งบรรจุเข้ามา 3-4 ปีจะให้ไปหาที่ไหนงง เนี่ย เขาไม่ได้อคติแล้วแหละ
ลองฟังดูนะว่าเขาอคติไหมนะ
ตอนลงตรวจโรงเรียนทองแดงในสาย HDMI ยังถามว่าคุณภาพดีเหมาะสมราคาไหม
ถามสาย HDMI นี่ซื้อใช่ไหมคุณภาพมันดีเหมาะสมกับราคาไหม
ทองแดงไอ้ที่อยู่ข้างใน HDMI เนี่ยมัน ได้ไหม
คุณภาพมันเยี่ยมหรือเปล่า
แฮชแท็กนึกถึงเหล็กเส้นอาคารที่ใช้ก่อสร้างตึกเลย
ตาย
แล้วก็มีคนมาตอบจริง ทำไมของคนอื่นตรวจเข้มตรวจยันสาย HDMI ทีตึกตัวเองเหล็กเส้นอาคารสำคัญกับชีวิตผู้คนไม่ตรวจย้อนแย้งดี
คุณผู้ชมครับระหว่างเนี้ย คุณผู้ชมท่านใดที่สะดวกอาจจะเคยเป็นครูมาก่อนหรือเป็นครูปัจจุบันอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
เคยมีประสบการณ์เดียวกัน
ประสบการณ์ลักษณะเดียวกันเนี่ยแชร์เข้ามาได้นะ
นี่เคยเบิกปากกาไว้ ไอ้จุด
เบิกปากกา
เคยเบิกปากกาไปไว้จุดลงทะเบียนงานหนึ่ง5 แท่งโดนตั้งข้อสงสัยว่าเบิกไปทำไมเยอะ5 แท่งเว้ย เอาไปขายหรือเปล่าทีหลังให้เบิกทีละแท่งแบบเอาจริงดิพี่คุณชนทิชาบอกครับ คุณเตียวดอบอกบรรดาครูเขาไม่ได้อคติแต่จองกฐินมานานแล้ว นะครับ เอามีอีกไหม
มีอีกไหมมีอีกไหม
นี่คุณบาบอลบอกว่าเก้าอี้ตัวเดียวแพงกว่าชุดโต๊ะเก้าอี้นักเรียน50ชุดโรงเรียนที่ผมเคยทำงานเพิ่งรับมา
โอ้โห
ดูแลยันตูดอ่ะ
ดูแลยันตูดอะ ต้อง import จากอิตาลีใช่ไหมฮะ
เออมาจากอิตาลีเหรอ
ใช่ไหมรู้สึกว่าเป็นหนังอิตาลีมั้งหรือสักอย่าง
หนังลุงวัว speak Italian
เออครับผม
Buongiorno
จบเอกอิงมานั่งทำการเงินโรงเรียนบัญชี โรงเรียนบี้ทุกบาททุกสตางค์ทุกใบเสร็จเอะอะเอะอะก็เอาสตงมาขู่จะลงตรวจให้ได้ ให้ฉันได้สอนก่อนค่ะขอร้องเถอะยิ่งโรงเรียนขนาดเล็กแทบไม่ได้สอนบอกเลยเรียนครูก็อยากเป็นครูค่ะไม่ได้อยากเป็นนักบัญชี
อืม
อันต่อมาคุณจร
ถ้าสตงใจดีกับครูเขาหน่อยก็คงไม่เป็นแบบนี้เขาจบครูมารับทำพัสดุการเงินให้โรงเรียนก็ถือว่าชีวิตนี้โรงเรียนนั้นโชคดีที่สุดแล้วถ้าไม่มีใครทำโรงเรียนทั้งประเทศจะเป็นเช่นไรฉะนั้นสตงควรใจดีกับครูให้มากกว่านี้ค่ะไม่ใช่ขู่แต่ระเบียบกับคุก ครูเขาอยากสอนค่ะงานพวกนี้ไม่ใช่จะอยากทำสักนิดถ้าเขตใจดีสตงก็น่ารักคนทำก็คึกคักตามค่ะ
ทำไปกูกลัวติดคุกไปทุกวี่ทุกวันเนี่ย
ขู่จัง
เออ
คุณธนูทองบอกเคยอยู่หน่วยงานหนึ่งในกระทรวงเกษตรจัดซื้อเครื่องอบลำไยช่วยสหกรณ์เกษตรพวกมาตรวจนอกฤดูลำไยแล้วบอกว่าซื้อมาไม่ใช้ประโยชน์
โอ้ คุณลุงอรุณฮะเคยค่ะเบิกค่าอาหารว่างนักเรียนต้องให้ตรงกับจำนวนเด็กที่มาไม่ครบต้องคืนเงินและต้องมีใบเสร็จใบสำคัญรับเงินแค่จุดยังโดนตีกลับค่ะ
โอ้โห
ลำโพงห้องสมุดที่พังไปแล้วมันให้ไปหาซากพลิกโรงเรียนหา คุณลลิพัฒน์บอกมา
คุณครูจ๋าคุณครูแชร์เข้ามาได้นะคุณครูทุกท่าน
เนี่ยยังมีอีกนะคอมเมนต์เพียบมา
มีอีก
เอามา
ต่อเลย
มา
เรื่อยๆ
บิว
มาเรื่อยๆมาคุณครูเขาพาทัวร์แล้วเลิกถามสักทีว่าทำไมฮาร์ดดิสก์ถึงไม่เต็ม
โอ้โห
ตามสเปค จะสอนให้ว่าฮาร์ดดิสก์โหเท่าไหร่วะเนี่ย
256 624 295 936ไบต์เนี่ยเวลาแปลงหน่วยเป็นกิกะไบต์เนี่ยมันจะหารด้วย 1024 3 ครั้งไม่ใช่พันถ้วนมันถึงได้เหลือ239กิกะไบต์ไง โอ้โห
อันนี้บิวอินเลยเว้ย
นี่นับยันจำนวนไบต์เลยเหรอครับ ตรวจสอบเต็มเม็ดเต็มหน่วยคุ้มเงินแผ่นดินจริงๆสตง
เออ
เออ
คนก็มีคนมาตอบคนถามมันโง่ อธิบายไปก็เท่านั้นครับ มันคือเลขฐาน2ความรู้เยอะแยะเต็มเน็ตวันๆส่งแต่สวัสดีวันจันทร์
โอ้โห
ทำไมมันห่วยอย่างนี้วะ
คุณสลิปเดตมามี่สวัสดีค่ะทีมอ่านเม้นค่ะ ครั้งนี้มีแต่คนสาปส่งสตง55ครั้งนี้มีคนตายบนที่สร้างอาคารตึกของสตงหลอนเลยล่ะ แค่บาท2 บาทไล่บี้เขาเอาเป็นเอาตายพอของตัวเองเงียบกริบบอกทำตามระเบียบชาวบ้านชาวช่องเขาไม่เข้าข้างสตงนะ
ฝรั่งเนี่ยมีสุภาษิตที่ว่า revenge best served cold และตอนนี้มันก็ถึงเวลาเสิร์ฟแล้ว ใบเสร็จเศษสตางค์ไม่ตรงเนี่ยทำเป็นเรื่องใหญ่แต่เก้าอี้ตัวละเกือบแสนบอกไม่แพง ยาวฮะเรื่องเก้าอี้อ่ะ
ยาวเรื่องเก้าอี้นี่ไม่จบแน่
ยาวครับเรื่องโอ้ยเรื่องเก้าอี้เป็นภาพไปแล้วครับ
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งมากเลยนะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่างรายการพี่ยุทธเนี่ยถ้าเชิญตัว
ๆเออ เชิญเก้าอี้มา
เก้าอี้ยังไม่มามั้งเก้าอี้ยังไม่มามั้งแต่ว่าคืออยากให้พี่ยุทธเนี่ยเชิญตัวอะไรผู้ว่าสตง
มาดู เออ อืม
อืม
มานั่งสัมภาษณ์ในรายการแล้วถามเรื่องเก้าอี้หน่อย
อีกไหม
มี
มาเลย
เขาบอกพวกผมเสมอว่าเงินที่โรงเรียนใช้อยู่คือเงินแผ่นดิน
นี่แหละ นี่แหละ
เงินหลวงจะใช้อะไรจะทำอะไรต้องระมัดระวังอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและความถูกต้อง แล้ว
เอาฝักบัวมาสิ
นี่แล้วตัดภาพมาที่เก้าอี้หนังอิตาลีกับโต๊ะกินข้าวสุดหรูที่พวกเขากำลังจะซื้อเข้ามาใช้งานในสำนักงานเขาสิครับ มันอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและความถูกต้องไหม
เวลาไปบอกคนอื่นน่ะเงินแผ่นดิน
อืม
เงินหลวงใช้อะไรต้องระมัดระวังมันต้องมีเหตุผลมันต้องมีความถูกต้องเวลาไปตรวจสอบเขาอ่ะชอบพูดงี้ แต่เก้าอี้เนี่ย กับอีฝักบัวเนี่ย แหม
โต๊ะกินข้าว
อื
โอ้โห
ม โอ้ย
เอามาอีก
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเรารักครูมาแล้วเรารักครู
เครื่องปริ้นพังซ่อมเองค่ะทำสื่อสวยก็หาซื้อเองค่ะนู่นนี่นั่นก็ใช้เงินตัวเองทั้งนั้นค่ะเพราะขี้เกียจมานั่งเบิกโรงเรียนขนาดเล็กงบน้อยเก็บไว้จ่ายค่าไฟก็หมดแล้วแต่ต้องรายงานทุกเดือนตรวจสอบทุกอย่างเงินอาหารกลางวันทำรายละเอียดส่งงานส่งรูปอาหารทุกวันหยุด1วันก็ต้องคืนเงินถามหากรรมการแต่งตั้งแม้กระทั่งเด็กให้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบนี่คืองบวันละ 1,200 บาท ส่วนตึกนั้น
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 ข้ามชาติข้ามประเทศกันเลยนะแต่เงียบกริบถ้าแผ่นดินไม่ไหวก็คงปล่อยเลยไปสินะแบบนี้เรียกธรณีสูบได้ไหมคะเนี่ย สงสารก็แต่แรงงานที่หากินรายวันต้องมารับกรรมแทนน่าจะปล่อยให้สร้างเสร็จก่อนนะคะ แต่ว่า มันกระทบกระเทือนความรู้สึกเขาจริงๆ
เขาโกรธ
ใช่ใช่
กับสิ่งที่เขาโดนกระทำ
ใช่
มา อย่างช้านาน
ใช่
นี่มันคือความอัดอั้นของมนุษย์ที่เก็บไว้มาตลอด
ใช่
แล้วมันคือการใช้อำนาจ
ใช่
กับเหล่าครู พวกนี้
อืม
คือแบบ
คือ
ใส่ยับอ่ะ
ใช่แล้วคือครูเนี่ยแค่ต้องมาบริหารเรื่องอาหารกลางวันมันก็ผิดแล้วไง
อืม
อีกระทรวงศึกษาก็ รังแกเขาอยู่แล้วอะให้เขาต้องมาทำเรื่องนี้เสร็จแล้วอีสตงก็มาซ้ำเติมอีกอะ
อืม อืม
1,200 บาทเนี่ย
อืม
แล้วต้องมี ถ่ายรูปส่งให้ดูทุกวันว่าทำอะไรอะ
ใช่ทั้งที่ในความเป็นจริงอ่ะกูจะมาสอนหนังสือ
ใช่
กูต้องมาทำอันนี้ก็ไม่ได้อยากทำอยู่แล้ว
ใช่
แล้วแบบใน part ของท้องถิ่นนะจะโดนอะไรพวกนี้กันเยอะมากอะ
อืม
แต่แบบ ผมก็อยากเห็นการไล่บี้แบบนี้กับแบบระดับกระทรวงนะ
ค่ะ
อืม
กับแบบ
เอาสิ
อะไรพวกเนี้ย
ไปตรวจทหารมั่ง
ไปตรวจทหารบ้างดิ
เออ
เออ
ไปตรวจทหารบ้างได้ปะ
เออ
เพราะผมจำได้นะว่าเหมือนแบบ ประมาณว่าในกมธ.เนี่ยแหละ
อืม
เหมือนก็ประมาณว่าเรียกสตง.เข้ามาเหมือนกันปะ
ใช่
อืมใช่
แล้วเขาบอกว่าก็เข้าไปตรวจไม่ได้
ใช่
ซึ่งเราก็แบบเอ้าแล้วทำไม เครื่องตัดหญ้าก็ตาม
เออ
ที่หาเศษสตางค์ก็เอา
เก้าอี้ 15 ปีเออ
เก้าอี้พลาสติก10 กว่าปี
เออ
มึงก็จะเอาปากกา5แท่งมึงก็จะเช็ค
อืม อืม
โอ้โหสอเสือหางสั้นเกินไปก็ไม่ผ่านตีเอกสารกลับ
อืม อืม อืม
มึงตรวจทหารบ้างไหมตรวจตำรวจบ้างไหม
เข้าไม่ได้
ตรวจอะไรต่างๆพวกนี้บ้างไหม
ไอ้ชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลายอ่ะ
เก่ง
เออ
เออ
ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายอ่ะ
ตรวจมั่งสิอีฝักบัวอันละหมื่นเนี่ย
<laughs> เออ
มันทำอะไรได้บ้าง
โอ
เออ
มัน้เปิดมาแล้วน้ำมันเป็นยังไงเหรอ
มันฉีดออกมาเป็นสายรุ้งเลยไงหรือไงฮะ
เออ
นะฮะข้ออีกสัก
โอ
2-3 อันไหมหรือครบละ
โอ้มีเป็นแสน
โอเคตอนลงมาตรวจเขายิบยิบไงมีมาดมีทรงหน้าเกรงขามสลึงเดียวก็อย่าได้พลาดมาถึงตาตัวเองบ้างใครจะตรวจเขาแต่เขารอดแน่นอนกฎหมายบ้านเราดีดูแลดีคุ้มครองดี
โอ้โหคนกดไลค์1,800แสดงว่าคนเห็นด้วยเพียบเลยนะเนี่ย
อืมใช่
โอ้โหเอามาอีกน้ำลดตอผุดช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดหน้าอายคนทั้งโลกมีเก้าอี้ตัวละเฉียดแสนบอกว่าไม่แพง
เออ
ตรวจโรงเรียนอาหารกลางวันโรงเรียนขนาดเล็กหาใบเสร็จต้องครบตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองด้วยนะคนดีดี ข้าวเหลือจะเทให้หมากินยังผิดบริหารจัดการยังไงให้เหลือเอ้า
เอา
โอ้โห
เอา
เอาอีกฮะมาฮะ
มา
มา
เราจะขอเป็นกระบอกเสียงให้ฮะแล้วนึกอยากมาวันไหนก็มาอยากดูต้องได้ดูทีเรื่องของตัวเองแล้วเก็บเงียบเชียวสอนอยู่ก็ต้องวิ่งลงมากลางบัญชีให้ดู
อืม
นะฮะต่อเนื่องมาชัดเจนเลยเม้นนี้
อืม
เก้าอี้ผู้บริหารหนึ่งตัวสร้างอนาคตเด็กได้กี่คนเคยคำนวณและจัดลำดับความสำคัญกันไหม นี่ก็ราคาเก้าอี้มันสร้างอาคารเรียนได้หนึ่งหลังสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินไม่รักษาผลประโยชน์ของราชการ ครับผม
มาตรวจสอบโรงเรียนแต่ละที่แค่50สตางค์ถามแล้วถามอีกแม่งเหมือนจะบี้กันให้ตายไปข้างแต่
โอ้ยนี่โดนกันเยอะนะเนี่ย
โดนกันเยอะ
ระดับเศษสตางค์เนี่ย
อืม
แต่เวลาพวกของตัวเองจัดซื้อจัดจ้างของแต่ละอย่างยังช้ำจำเป็นมากเก้าอี้ตัวหนึ่งคนแม่งแขนเก้าอี้ที่หายเลยนะ คนแขนเก้าอี้มากจัดสรรงบอาหารกลางวันเด็กได้เป็นเทอมได้เลย
แต่มันก็จริงเพราะว่าคือแบบ
อืม จริงมันจริงที่สุดเลย
มึงเอาเก้าอี้อะไรนี่แล้วก็คือแบบสภาพ อาหารของเด็กอ่ะ
ใช่แล้วยังแบบเหลือก็ผิดอีกนะ
ใช่แล้วนี่ก็คือมึงไปบี้แบบเศษสตางค์กับเขาอ่ะ
เหลือก็ผิด
เออ
เก้าอี้มึงราคาอะไรจะขนาดนั้น
อืม
แล้วมึงไปเอาอะไรฝักบัวแบบว่าเป็นโอ้โห
เป็นหมื่น
กี่ ครูบรรจุมาเพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กได้อย่างเต็มที่แต่ต้องมารับงานที่เสี่ยงอยากให้แต่ละเขตบรรจุข้าราชการพนักงานราชการตำแหน่งการเงินพัสดุในฐานะคนของเขตแล้วกระจายตำแหน่งให้โรงเรียนตามความเหมาะสมมีปัญหาอะไรให้เคลียร์กันเองค่ะครูมีหน้าที่สอนดูแลเด็กแล้วต้องมาปวดหัวกับเรื่องพวกนี้อีก
44อัน อืม อืม
นี่ไงมันหลาย
อืม
จริงครับ
ใช
อย่าง
่
มันหลายอย่าง
เอาแพทองทานมาอ่านหน่อยไหมคอมเมนต์พวกนี้
เออ
จริง
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยแคปอันนี้ไปแท็กหาแพทองทานหน่อย
อืม
ให้ดูหน่อย เป็นแม่คนเนี่ย
<laughs>
น่าจะเข้าใจหัวอกคนแบบ
ออกจากการเป็นแม่ไม่ได้เออ
สุดจริงๆนี่ฮะ
เอาเลย
มีคนเคยโดนเกณฑ์ความสิ้นเปลืองน้ำมันต่อลิตรต่อกิโลต่ำโดนมัน อะไรแดกว่าขับ รถเนี่ยแค่ในเมือง ทำไมเปลืองน้ำมัน
เออ
นะเจอเจ้าหน้าที่ตอกหน้ากลับไปว่าก็พื้นที่ทำงานมันมีดอยเยอะแค่ในส่วนสำนักงานมันอยู่พื้นราบแต่รอบจังหวัดมีแต่ดอยรถใช้แรงขึ้นดอยมันเปลืองกว่ารถ
เออ
แบก <laughs> รถอะไรนะ
แบกนั่นแหละ
ไปพวกมันไปตรวจชาวบ้านอ่ะอีพวกแก่ๆตัวดีพวกหนุ่มๆสาวๆนี่โอเคหน่อยตรงอธิบายอะไรมีหลักฐานอะไรยังรับฟังกันได้
เออ โอ้โห
นะหน่วยนี้ที่ทำให้ชาติเราก้าวข้ามสำเนาบัตรกระดาษ A4 ไม่ได้สักที บาทเดียวหาแทบตายตัวหนังสือต่างนิดเดียวถามแล้วถามอีกทีของตัวเองถล่มรีบเอาเอกสารหนีทำโมเตสูเหรอฮะ
ทำโมตสู
อืม
50 สตางค์ก็ยังต้องตามหาให้เจอหรือหมดทั้งโรงเรียนจริงค่ะสตางค์เดียวเค้นเอาตายจริงเลยครับ
จริงมากเลยนะเนี่ย
45 สตางค์ก็เคยหามาแล้วค่ะพ่อผมโดน20 สตางค์เพราะเมื่อก่อนพ่อใช้คอมพิวเตอร์ทำเมื่อ20 ปีก่อนแต่พวกบอกให้ใช้เครื่องคิดเลขจริงครับพี่
อุ้ย หน่วยงานนี้ไม่มีใครตรวจการใช้จ่ายเงินคิดว่าบาปหนักแผ่นดินจึงโดนธรณีสูบเป็นการตรวจสอบแทนคนในชาติ
มันอัดอั้นนะเนอะตรวจยันเลขไมล์รถ
เออ
งึดมาก ตรวจคนอื่นเน้นคุ้มค่าและประหยัด
เน้นคุ้มค่าและประหยัดพะนะ
พอตัวเองเก้าอี้เกือบแสนแต่ไปประหยัดเกรดสร้างตึกดีไม่ถล่มตอนหลังตรวจรับเข้าทำงาน
อืม
จริงๆควรถล่มหลังจากเข้าไปอยู่แล้วคนงานจะได้ไม่ตายครับ
เป็นที่รักเนาะ
เป็นที่รัก
เป็นที่รักเป็นที่รักเป็นที่รัก
เป็นที่รักมาก สตง.เท่ากับสำนักงานตรวจงู นะฮะสตง.เท่ากับ โอ้ส้มตีนงัว นะฮะ
กินแซบนัวแบบส้ม
นึกว่าสาวเต่างอย สนแต่เงินสาวเต่างอย
สาวต สนแต่งาบสแต็กงก
โอ้โห ดูคนแบบ
คือนี่คือ
เนี่ย
เอามาได้แบบแค่อย่างจะบอกว่าประมาณ1 ใน 3นะ
มีอีกเพียบ
มีอีก
ตอนสมัยอยู่ท้องถิ่นเคยเจอข้อทักท้วงซื้ออุปกรณ์สำนักงานเกินความจำเป็นสุดท้ายต้องได้มาซื้อเองหมดแม้กระทั่งโน้ตบุ๊กเครื่องปริ้นเครื่องสแกนเพื่อทำงานหลวง
อืม
พอตรวจสอบครั้งต่อไปโดนข้อหาใช้ไฟหลวงเลยนะ
โอ้
จริงๆวัสดุสำนักงานบางอย่างไม่ให้ซื้ออ้าวแล้วคือมันจำเป็นจะต้องใช้สรุปคือเราต้องใช้เงินส่วนตัวซื้อเอง
โอ้แล้วเงินครูเนอะ
เออ
ไม่ซื้อเก้าอี้เองวะ
ต้องเอามา
เออ
เออ
ซื้อเองดิ
อยากนั่งก็ซื้อดิ
เกษียณแล้วก็ขนกลับบ้าน
นายกเนี่ยเขารู้ไหมว่าครูยังต้องใช้เงินที่เป็นเงินของตัวเองมาออกกับค่าวัสดุอุปกรณ์อะไรแบบนี้อยู่ไม่น่ารู้เหรอ
ผมว่าไม่รู้ โหมันรู้อะไรบ้าง
มุงแง
งงแง
R U R U U E R U E R
อ๋อวันๆเขาก็จะรู้แค่ประมาณนี้เหรอ
ครับผม
มาอีก
มา
มีไหม
มี
มาสิมาครูครับเราจะอ่านให้ฟังครับครูครับทำคนอื่นไว้เยอะโดยเฉพาะกับโรงเรียนกับครูพอตัวเองนั้นดีมากดีเลิศแฮชแท็กเทวดาขายหน้าแม่ธรณีตรวจสอบเองเลย เห็นด้วยค่ะคุณครูแม่พระธรณีท่านตรวจสอบจริงๆค่ะคนมีอำนาจมีทรงวางมาตรหรือจะมาสู้กฎแห่งธรรมชาติกฎแห่งกรรมที่ยุติธรรมเสมอ ต่อมาขยันมาตรวจสอบเขาแต่ของตัวเองโดนแม่ธรณีตรวจสอบโอ้โห
กิจกรรมบางอย่างเราซื้อให้นักเรียนใช้จริงแต่ระเบียบไม่รองรับถ้าเขามาตรวจสอบมันจะไม่ผ่านสุดท้ายครูต้องใช้เงินตัวเองแล้วมันไม่ใช่ครั้งสองครั้งไงคะ
โอ้โห
ส่งเหล่านี้ไปให้แพทองธารดูนะ
เออ
เคยโดนหนึ่งครั้งจำได้ขึ้นใจค่าไฟโรงเรียนต้องเป็นใบเสร็จที่ออกจากการไฟฟ้าที่มีลายเซ็นแบบ 7-Eleven ไม่ได้ แบบโอนจ่ายไม่ได้ไม่รู้ทุกวันนี้เปลี่ยนหรือยังแต่ฉันยังคงโอนจ่ายและโหลดใบเสร็จจากแอปมาเป็นหลักฐานเช่นเดิม 1. ค่าน้ำมันขับไปการไฟฟ้าใครจ่าย 2. เด็กตีกันตอนไปจ่ายเงินใครรับผิดชอบนี่ยังไม่รวมเศษสตางค์นั่นนี่อีก
คือเป็นครูต้องไปจ่ายค่าไฟโรงเรียนว่ะ
โหอะไรวะเนี่ย
คือประสาทไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
เหมือนถ้าเผื่อว่าเราแบบว่าบิวแกไปจ่ายค่าไฟ
บ้าบอ
บิวกดพวกนั้นเสร็จเรียบร้อยไอ้ค่าไฟเฉพาะส่วนคอมบิวไปจ่ายด้วยนะเฮ้ เฮ้ กูหรือ
บ้าปะวะ
โอ้โห
ห้ามซื้อแล็กซีนห้ามซื้อน้ำยาลบคำผิดห้ามซื้อป้ายสามเหลี่ยมห้ามซื้อขนมเป็นของรางวัลซื้อเก้าอี้ตัวละแสนได้อุ้ย
อุ้ย
ดินสอกดไม่ได้ได้แต่ดินสอไม้โอ้โห
โอ้ มันหักง่ายเหรอหรือว่ายังไงล่ะ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับ มีอีกเพียบครับ
ไปตามที่เพจครูขอสอน
ครูขอสอนค่ะ
มีอีกเพียบครับ มีอีก เยอะมากคุณผู้ชม
นี่ All You Can Meet บอกจริงแม่เป็นครูเกษียณก็ยังบ่นอยู่เลย เกษียณไปแล้วยังบ่นอยู่เลยครับ
เก้าอี้ตัวละเกือบแสนมันมายังไงอะ ต้องการอะไรอะ
คุณมงคลบอกขอลิงก์ด้วยครับเนี่ยฮะเข้าไปที่
นี่